มีมีดูไหมไหม
เอ๊ะตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนเนี่ย เฮ้ย
มีไหม
แย่แล้ว ตอนนั้นเรือเราจมนี่นา
มีไหมจ๊ะ
ต้องไปดูหน่อยแล้ว เรือเรือ ฉันมีเรือสำรองอยู่ที่ไง เรือที่ฉันพกติดตัวไว้ เฮ้ย โอ้ยโอ้ เออเออหายใจไม่ออก เออเออ เออ
แล้วแบบแบบนี้ไม่มีเหรอจ๊ะ
เออ
แบบนี้แบบนี้
โอ้ย
มีไหมครับ
มีเรือสำรองเยอะมากเลยอะ
แบบนี้มีไหม
โอ้ย
ไอ้มาม่าผัดฉ่าไอ้
โอ้ย
ไอ้ที่ว่าผัดนะครับ
อะ
มันจะเขียนว่าผัดฉ่ามีไหม
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่มีเหรอเป็น
ไม่มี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 ผัดขี้เมาไหมครับ ห่อสีเขียวอ่ะมันจะเขียนว่าผัดขี้เมา
ผัดขี้เมามีไหม มีอ่ายำยำจัมโบ้มีมาม่ามาม่า
นั่นไหนครับจัมโบ้แต่ว่าเป็นผัดขี้เมาครับมีไหม
เป็นผัดขี้เมาเหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
มีหมูสับมีจัมโบ้มี
เฮ้ย
มันเปียกไม่อยากเดินเข้า
เรือ
มีอ่ารสต้มยำน้ำข้น
เรือ เฮ้ย อ่ะ
แล้วก็มีต้มยำอะไรต้มยำกุ้ง
เรือเรือเรือ โถ่ เรือ
มี
ฉันขอขึ้นหน่อยสิเออเมื่อกี้ไง
รสต้มแซ่บ ครับ
ขึ้นไม่ได้แล้วเว้ยขึ้นเรือไงยากเลย
มีไหมครับ ขอโทษนะครับ
ครับ
เออนี่แหละ
มืดมากครับ
เลือกเลือกดูเลยครับเลือกดูเลยครับ เผื่อ
เวลาไปแล้ว
จะได้ถูกกันที่ถูกใจ
ฉันจะ ได้ไปดูเรือฉัน
ตรงนี้ไม่มีเลย ผัดฉ่าก็ไม่มี
อันนั้นเขาเรียกว่าผัดฉ่าเนาะ
ครับ
มันเป็นห่อสีอะไรครับ
ตรงนั้นอะไรอะ
มันจะเป็นห่อสีเหมือนแดงๆนี่นะ
เรือมันจมลงไปในท้องนภาแล้วเนี่ย
สีแดงๆเหรอ ดูพี่จะได้ดูเอาไว้
บ้าท้องนภาท้อง
ห่อสีแดงๆเนาะ
ทำตรงนั้นมัน
ครับไม่เป็นไรครับ
ผัดฉ่า
ท้องฟ้าแล้ว โอเคเราทำฉบับละคร
ขี้เมาขี้เมาก็ไม่มี
เออ
ต้มยำได้
เออ
ครับ ต้มยำกุ้งนะครับครับผม
เออ
สี่เนาะมีต้มยำกุ้งสี่เท่าไหร่นะ
เรามา จอดตรงไหนดีวะ
เท่าไหร่จ๊ะ
ตรงนี้แล้วกัน
เดี๋ยวเอาไปมาเดี๋ยวพี่น้องจะความตั้งบาท
แป๊บนึงแล้วกัน เป็นเคลียร์ทีมโหมดแป๊บ
ไปเล่นที่ไหนมาครับ
อยู่ดี
ห้องยูดีทำไมกลับมาเร็วจังเลยครับเขาปิดกี่ทุ่ม
หกเที่ยงคืนนะครับ
หกทุ่ม อ๋อ
เหนื่อยแล้วตั้งแต่วันตั้งแต่หัวตั้งแต่เช้าแล้ว
โอ้ยแต่กลางวันแล้วใช่ไหม
ครับผมเหนื่อยเพลียหิวข้าวด้วย
สนุกไหมครับ
ก็หนุกอยู่ครับ
อ๋อ
อ่ะ
ที่รัก รายการเด็ดจ้ะ
ขึ้นที่เรือได้แล้ว โถ่
ไปก่อนเดี๋ยวมันจะปิดก่อน
ย
วิดีโอโอ้ ไม่โดน
เฮ้ย เร็วมากเลย นี่หลังเรือ ทุกคนรอดอยู่ไหมนะ ดูเรือแล้วกัน จากก่อนแล้วกัน หรือว่าเราคนเดียวที่รอด แต่จริงนะ เฮ้ยก็คืออะไร
เหรอส่งไลน์ให้งี้ดูเหรอ
ฮึบ ฮะ ฮะ ฮุ ฮะ
ไอเปิดร้านค้าใช่ไหม
อะไรเหรอเขาทำอะไรเหรอ
น้องท่านเขาอ้วนเหรอช่วงนี้เป็นยังไง ทำไมบวมขนาดนั้นน้องท่าน
นี่ห้องอะไรเนี่ย
ฮะ
โอ้สวัสดีครับมีใครอยู่ไหมครับ
ดูอะไรทำไมดูจนหนูเรียกก็ไม่เรียก
ตอบไลน์น้องอยู่
ตรงนี้ก็จมแล้วเนี่ยเฮ้ยนั่นอะไร
น้องคนไหนเหรอ
ต้น
นั่นไงตรงนั้นไง ตรงนี้ห้องอะไรเลย อุ้ยชึบ ไปเดี๋ยวดีกว่า เรือจมสักที ไม่มีใครรอดเลยแล้วเนี่ยไปเจง
พี่พอจะหางานให้ผมได้ไหมครับ
ใช่เหรอ
พี่พอจะหางานให้ผมได้ไหมครับ
น้องต้นเหรอ
หรือว่าเรือชนกัน
ใช่ไหม น้องต้นเนี่ยนะ
ไม่รู้แล้วนะ ต้องรีบดูซะแล้ว
ไม่ใช่
อะไรเป็นอะไร
ใครอ่ะ
น้องลูกค้าพี่แบงค์ งานที่พี่ ทำ
ลูกค้าของพี่ไหม
ไม่ใช่ด้วยล่าล่า เป็นเรือหลายลำเลย แป๊บนึงนะ นี่เลย อ๋อเรือมันเป็นลักษณะนี้ แล้วจมลงไปอย่างนี้ไม่ใช่เรือชนกันเหรอ หัวเรือสินะ ตรงนี้มีเรือเต็มเลย มีเกาะด้วยเว้ย อ้อยไม่นะตกอีกแล้ว จึ๊บจึ๊บ
ลูก
เพิ่มเพิ่มเป็น
ลูกชายคุณแม่ที่ปลูกผักนั่นไง
ไป
น้องลูกครึ่ง
ลูกชายคุณแม่ที่ปลูกผัก
อยู่บึงกาฬที่เราไปขายเครื่อง ที โออี
อ๋อ
ให้นะ นี่ไม่เคยเห็นน้องเขาหรอกมีเคยเห็นแต่น้องสาวเขา
โอเคเห็นอยู่ อ๋ออ๋อลูกชายเขาไม่เคยเห็น
ลูกชายเขาเขารูปหล่อนะตัวสูง
อ๋อเคยเห็นแต่ในรูปในรูปก็อ่ะเขาเอาให้ดูอยู่
อะไร
อืม
รูปหล่ออยู่นะ
ผมมีแค่วุฒิมสามนะครับ
เออ
ก็บอกน้องว่าไม่อันนั้นก็ได้ อ๋อรีบขึ้นมาชักเลย ไม่มี โอ้จะจะจะสาม ไปซื้อของก่อนนะ
ไป ถึงไหมวะ ตรงนี้พื้นดินสินะ ตรงนี้จมลงไปแล้ว ตรงนี้ไม่มีแววคนเหลือรอดอยู่ ไม่มีสักคนแล้ว
ต้องไปที่ตังให้น้องก่อน
อืมอะไรนะจ๊ะ
โอ้เกาะตัว เก่า
นี่นี่ขวด
เอ๊ะเอ๊ะ
ขวดเท่าไหร่ครับ
อะไรน่ะ เอ๊ะ คุณคืออะไรครับ ผมคือกัปตันรีบหนีไปก่อนหรอก ผมตามไปไปนะครับ มีคนรอดอยู่แล้วเนี่ย กัปตันเรือ แล้วก็โจรสลัดเลย
นี่ เป๊ปซี่ขวดเท่าไหร่จ๊ะ สามสิบ
ไปเถอะ
น้ำแข็งเท่าไหร่ครับ
ครับ
ห้าบาทเหรอ อ๋อน้ำอัดลมให้น้องอยู่ใช่ไหม
เปลี่ยนเป็นไม่ใช่
แล้วคุณไม่ไปเหรอครับ
อ๋อเปลี่ยน
นายไปเถอะเดี๋ยวฉันจะดูแลเรือครับตามใจคุณนะ คุณ
ร้อยห้า
ไม่อยากตายคุณอยากตายเองเหรอ เราฉันไม่ได้อยากตาย อืมอยู่ไกลขนาดนี้เราไม่อยากไปด้วย อืมรถรถรถตรงนี้มีอะไรวะ ตรงนี้ไม่มีอะไรใช่ไหม เฮ้ยไม่มีอะไรเฮ้ย เมื่อกี้เราเจอกัปตันเหรอ โอ้ จ้ะ
ไว้ไหมครับ
ว่าเรือนี้จะเป็นเรือโจรสลัดด้วยใช่ไหม
นี่นี่เก็บไหม
อ่ะ
เนี่ยตังค์ที่ไปเท่าไหร่ เท่าไหร่
ลองรีบไปเถอะ เอ้ย
ที่แบงค์ไป ตังค์
ขอบคุณกัปตัน ไปเลย
ซื้อที่ไหน
คุณจะไปไหนเนาะไปไหนก็เรื่องของฉัน
อีกสิบนาทีนะ
มันเลทนิดนึง นาฬิกาทำไมไม่ตรง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อน มันเลทอยู่นิดนึง
ไป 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 ขึ้นไปเลย
อันนี้พี่แบงค์เก็บไว้ในห้องเลยนะเดี๋ยวนี้ขายของขายอะไรเดี๋ยวลูกค้าหยิบไป
โชว์แล้ว
อ๋อจ้ะจ้ะ
ไป ไปลุยน้ำด้วยกันไหมหายิงคนไหมเราเอ้ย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 
เออ น้ำลงจะหมดแล้ว
อืม
ไม่ไปแล้วมันดึกแล้วเนาะ
อันนี้มันไม่นั่นเนาะที่รักเนาะ
อะไรนะคะ
ตอนนี้
ไอ เสื้อดำนี่มันมันไม่ระบาย
เราต้องไปเรือของเราก่อน
มันไม่ระบายความ
อ่าใช่ใช่
เรือลำ
ร้อนนะ
มันร้อน
นั้นไง
สังเกตดูเสื้อดำนี่มันจะทำให้เรารู้สึก
ใช่ค่ะมันจะร้อน
เป็นอาบเหงื่อตัวเองมาเอารองเท้าไปเลย
แขนจะเล็กๆนะ
อ่า เท่าไหร่ตังพอไหม
อ้าวก็ซื้อซื้ออยู่
อีหนู เฮ้ย
พอ
ตังพอไหมอีหนู หนูอย่านะ
พออยู่แหละ
ลังหนึ่งก็
มันมีอยู่เท่าไหร่ตอนนั้นอยู่เท่าไหร่
สองเบียร์สองลังก็ปาเข้าไปพันกว่าบาท พันกว่าบาทก็บวกบวกลีโอถาดเข้าไปอีก แล้วก็ซื้อถุง
แล้วก็ถุง พอไม่ไม่เป็นไร เดี๋ยวได้
น่าจะพอ น่าจะพอ
เรือไททานิกลำนั้นเหรอ ผิด
เอาเอาไว้ทอนลูกค้า
ยังไงตอนนี้
ไม่ต้องซิ่งนะ
เงินแดงสิบบาทครับ
ขอขับเรือไปต่อแล้วกัน เอาละครับกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผม co TV อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ต้อง จบไปแล้วนะครับ ข้อคิดสำหรับคลิปนี้แล้วนะครับ คือ อย่าขับเรือให้ประมาท ขอโทษนะครับ พอดีมันสิบสามนาทีแล้วของผม ได้แค่ สิบห้านาทีงั้นวันนี้ก็ แน่นอน